สวัสดีครับทุกคนพบกับช่องมนุษย์กราฟนะครับ วันนี้เป็น อี พี ที่ ห้าสิบเก้า มีชื่อ อี พี ว่า Lock Staking ADA เก้าสิบ วัน ดอกเบี้ย สิบเอ็ดจุดสองสามเปอร์เซ็นต์ ต่อปีที่กระดาน Binance ครับ เมื่อ สองถึงสาม วันที่แล้วในกระดาน Binance เนี่ยเกิดการเปลี่ยนแปลงดอกเบี้ยฝากประจำ เก้าสิบ วันของเหรียญ ADA นี่แหละครับ มันเกิดอะไรขึ้น เดี๋ยวแอดมินจะพาไปดูนะครับ ชัดๆ ช้าๆ เราเข้ามาที่กระดาน Binance นะครับ คลิกที่กระเป๋าสตางค์มุมขวามือล่าง ไปที่ Spot นะครับ ทุกคนก็จะเห็นว่าแอดมินก็จะมีเหรียญ ADA อยู่กระต้อยหนึ่ง อันนี้คือเป็นดอกเบี้ยที่แอดมินเอาไปฝาก staking ไว้นะครับ มันก็จะได้ดอกเบี้ยประมาณนี้ทุกวัน เราก็เข้าไปที่เหรียญ ADA คลิกที่ Binance Earn เลือก Post Fix เห็นไหมครับว่าอัตราดอกเบี้ย เก้าสิบ วันมันเพิ่มขึ้นจริงๆ ของเก่าจะเป็น สิบจุดสี่สามเปอร์เซ็นต์ นะครับ ปัจจุบันเป็น สิบเอ็ดจุดสองสามเปอร์เซ็นต์ เพิ่มขึ้นมา ศูนย์จุดแปดเปอร์เซ็นต์ ต่อปีสำหรับ เก้าสิบ วัน แต่ดอกเบี้ยฝากประจำ หกสิบ วันยังอยู่ที่ แปดจุดสองสี่ เท่าเดิม และดอกเบี้ยฝากประจำ สามสิบ วันก็ยังอยู่ที่ เจ็ดจุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ เท่าเดิมเหมือนกันนะ แอดมินก็เข้าไปเลยนะครับว่า stake ตอนนี้แล้วก็เลือกเหรียญ ADA ทั้งหมดที่มี ต่ำสุดที่ฝากได้ก็คือ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่ง ADA นะครับ แอดมินมีเกินมานิดนึง เลือกเสร็จก็มาคลิกที่ข้างล่าง ฉันได้อ่านและยอมรับเข้าใจแล้วยืนยันไป เท่านี้แอดมินก็จะฝากเหรียญ ADA ดอกเบี้ยสูงได้ละ มาที่หน้าของ Earn หรือว่าหน้าของการออมนะครับ แอดมินเลือกให้เหลือเฉพาะเหรียญ ADA เท่านั้นจะได้ดูง่ายนะ เหรียญอื่นซ่อนไปก่อน ของเก่าเหรียญ ADA ที่แอดมินฝากไว้เนี่ย จากดอกเบี้ย สิบจุดสองสามเปอร์เซ็นต์ ทั้งหมดก็จะพร้อมใจกันขึ้นเป็น สิบเอ็ดจุดสองสามเปอร์เซ็นต์ ทั้งหมด ก็คือเขาขึ้นมาให้ตั้งแต่ สองถึงสาม วันที่แล้วละครับ อ่า แอดมินรูดให้ดู เลื่อน สิบเอ็ดจุดสองสาม เต็มไปหมดเลย ยกเว้นบรรทัดสุดท้ายนะครับ ที่แอดมินฝากประจำ หกสิบ วันไว้ ก็ยังเป็นดอกเบี้ย แปดจุดสองสี่เปอร์เซ็นต์ เท่าเดิม เข้าไปดูสิ ตอนนี้แอดมินฝากมาได้ทั้งหมด สี่สิบห้า วัน จาก หกสิบ วันแล้วนะครับ เหลืออีก สิบห้า วัน แอดมินก็จะได้เงินคืน แล้วก็แอดมินก็คงจะเอาไปฝากประจำ เก้าสิบ วัน รับดอกเบี้ย สิบเอ็ดจุดสองสามเปอร์เซ็นต์ แทน วันนี้จบเท่านี้นะครับผม สวัสดี